ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 24 มิถุนายน 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ ความรู้สึกแฟนบอล Vietnam หลังรู้ว่าทีมชาติไทยดึงแข้งพรีเมียร์ลีกเสริมแกร่งดวลทีมชาติเวียดนามนะเดี๋ยวกันนี้เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้างเริ่มจากคอมเมนต์ที่1ไทยแลนด์มีนักเตะใหม่จากยุโรปเพิ่มเข้ามาอีกแล้วเวียดนามทำไมล่ะไม่มีบ้างในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามกำลังจะเจองานที่ยากอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์กำลังจะแข็งแกร่งขึ้นอีกมากไม่ในไม่ช้านี้ คอมเมนต์ต่อมาเขามาจากทางเบอร์นลีย์ในพรีเมียร์ลีกเขาสูงเกือบ1เมตร90เซนติเมตร คอมเมนต์ต่อมาไทยกำลังจะสร้างทีมโดยผู้เล่นหลายรายจากทางยุโรปนะ คอมเมนต์ต่อมาทีมที่แข็งแกร่งระดับท็อปของเอเชียเช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้อิหร่านพวกเขาไม่จำเป็นจะต้องสร้างสัญชาตญาณให้กับผู้เล่นเฉพาะทีมที่อ่อนแอเท่านั้นที่ต้องการแปลงสัญชาติเป็นจำนวนมากเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพของพวกเขานี่เป็นการพิสูจน์ว่าผู้เล่นท้องถิ่นของพวกเขาแย่จนเกินไปแม้ว่าผู้ทีมของพวกเขาจะมีผู้เล่นสัญชาติเป็นจำนวนมากแต่สถิติของพวกเขาก็ยังแย่มากเลยนะมีหนึ่งทีมที่มีจำนวนผู้เล่นสัญชาติสูงสุดในการแข่งขัน AFC U23 ปีแชมเปี้ยนชิพ 2022 แต่ยังคงตกรอบแบ่งกลุ่มใครรู้บ้างว่าทีมไหนลองนึกภาพว่าทีมพวกเขาใช้ผู้เล่นท้องถิ่นพวกเขาจะแพ้ทีมเวียดนามมากน้อยแค่ไหน คอมเมนต์ต่อมาแต่ฉันคิดว่าอาเซียนมีผู้เล่นที่ลูกผสมหรือว่าดีกว่าที่กลับมาจากยุโรปมากยิ่งขึ้นนะซึ่งจะช่วยให้ฟุตบอลระดับภูมิภาคของเรานั้นมีโอกาสที่จะขัดเกลาและก็ปรับปรุงระบบร่วมกัน คอมเมนต์ต่อมาผมคิดว่าฟุตบอลไทยนั้นกำลังพัฒนาได้ดีมากพวกเขาพบนักเตะดีๆมากมายจากทางยุโรปนะ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์วางแผนที่จะสร้างพัฒนาทีมด้วยผู้เล่นจากยุโรปเข้ามาเป็นแกนหลักถือเป็นแนวคิดที่ดีในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาหากเจอเวียดนามคงจะแพ้เวียดนามนะ คอมเมนต์ต่อมาฮ่าฮ่าไทยแปลงสัญชาติอีกแล้วแต่กลับมาพ่ายแพ้อีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมาเมื่อไทยเจอเวียดนามคงต้องเรียกชื่อพวกเขาเป็นภาษาอังกฤษ คอมเมนต์ต่อมากลยุทธ์ที่ดีไม่ต้องฝึกผู้เล่นท้องถิ่นเพียงแค่หาใครสักคนหนึ่งจากที่อื่นเท่านั้น และคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้บอกว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะไทยแลนด์ครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้แฟนบอลเวียดนามนะฮะก็ยังทึ่งอึ้งทึ่งเสียวอยู่ว่าทำไมไทยนำนักเตะนำเข้ามาอีกแล้วหรือเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ อาสตีข่าวใหญ่เวียดนามประกาศดวล2ทีมท็อปเอเชีย โดยการนี้ทางอาเซียนฟุตบอลรายงานข่าวว่าทีมชาติเวียดนามจัดแมตช์ U19 ปี ทันเนียนคัพ 2022 ดึงญี่ปุ่นและก็ซาอุดิอาระเบียร่วมโม่แข่งในครั้งนี้ โดยการรายงานระบุว่า International U19 ปีทันเนียนคัพ 2022 ในกระบวนการการเตรียมตัวสำหรับทาง AFC U20 ปีเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือกสมาพันธ์ฟุตบอลเวียดนามหรือว่า VFF จะจัด International U19 ปีทันเนียนคัพ 2022 โดยมี 4 ทีมดังต่อไปนี้ 1 นะฮะ U19 ปีเวียดนาม 2 U19 ปีญี่ปุ่น 3 U19 ปีเมียนมา และก็ 4 U19 ปีซาอุดิอาระเบีย โดยการแข่งขันจะจัดขึ้นที่สนามกีฬาบินดงตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 11 สิงหาคม ปี 2565 เป็นว่างานนี้เป็นการจัดนัดกระชับมิตรในช่วงของเดือนสิงหาคมนั่นเอง แล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ GTL เปิดภาพราชมังคลากีฬาสถานโฉมใหม่ย่านระดับโอลด์แทฟฟอร์ดเลยนะ โดยกันทางโกไทยแลนด์สื่อยักษ์ใหญ่ของเอเชีย เปิดภาพล่าสุดของสนามราชมังคลากีฬาสถานหลังมีการปรับปรุงมานานกว่า 3 เดือนเต็ม เพื่อให้อยู่ในมาตรฐานระดับโลกในครั้งนี้ โดยทางสนามหญ้าได้มีการใช้หญ้าสายพันธุ์เดียวกับสนามโอลด์แทฟฟอร์ดรังเหย้าของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้ โดยชื่อสนามราชมังคลากีฬาสถานเตรียมความพร้อมสำหรับเป็นสังเวียนแข้งศึกแดงเดือดบนแผ่นดินเอเชีย จะเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะกับทางลิเวอร์พูลในศึกทางเดอะแมตช์บางกอกเซนจูรี่คัพ 2022 ในวันที่ 12 กรกฎาคมที่ถึงนี้ เป็นว่างานนี้สนามไทยของเรานะฮะก็ไม่แพ้สนามนอกเลยนะในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ สะเทือนอาเซียนเอเจนต์ยืนยันทีมใหม่เหงียนกวงไห่ โดยงานนี้ทางเมื่อสื่อใหญ่ในเวียดนามรายงานข่าวนะว่าเอเจนต์ส่วนตัวเหงียนกวงไห่ประกาศยืนยันนักเตะภายใต้ความดูแลของทีมเซ็นยาวกับทีมใหม่ที่ฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อย ส่วนจะเป็นทีมไหนต้องรอแถลงการอย่างเป็นทางการกันอีกครั้ง โดยการรายงานระบุนะว่าเหงียนดักวันเอเจนต์ส่วนตัวของเหงียนกวงไห่กองกลางระดับซูเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนามยืนยันว่านักเตะในสังกัดของตนได้เซ็นสัญญาระยะยาวกับทีมในฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนจะไปเล่นกับทางทีมไหนนั้นยังคงไม่เปิดเผยในตอนนี้ โดยเหลือเพียงขั้นตอนสุดท้ายก็คือการตรวจร่างกายก่อนจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกันต่อไป โดยการรายงานยังระบุอีกว่า กองกลางทีมชาติเวียดนามรายนี้ได้รับวีซ่าอนุญาตทำงานในฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าตัวนั้นเพิ่งจะเดินทางไปยังประเทศฝรั่งเศสกับเอเจนต์ส่วนตัว เพื่อจะคุยรายละเอียดในเรื่องของสัญญากับทีมใหม่ ส่วนสัญญานั้นจะเป็นการเซ็นสัญญาในระยะยาว และจะมีการเปิดเผยผ่านเว็บไซต์ของสโมสรกันต่อไปในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ก็ยังอยู่ในความคลุมเครือนะฮะ และก็ไม่รู้ว่ายังไงกันแน่ ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แฟนบอลเวียดนาม เดือดรังเหย้าทีมชาติของตน ค้างจ่ายภาษีมากกว่า 848 พันล้านดองเลยนะ โดยการนี้ทางกรมสรรพากรฮานอยมีคำสั่งบังคับให้สนามกีฬาแห่งชาติเวียดนามหรือว่าสนามมีดินรังเหย้าของทีมชาติเวียดนามจ่ายหนี้ภาษีราวประมาณ 848 พันล้านหลังเบี้ยวจ่ายมา 3 ปีทำเอาแฟนบอลเวียดนามแห่คอมเมนต์กันเดือดโดยสนามมีดินคอมเพล็กซ์ต้องตัดสินใจเรื่องนี้อย่างเคร่งครัดและต้องยุติเรื่องนี้ให้จบภายใน 1 ปีนับตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายน ถึง 19 มิถุนายน ซึ่งเป็นครั้งที่ 3 ที่สนามแห่งนี้ถูกบังคับให้จ่ายเงินจากหน่วยงานด้านภาษีโดยเมื่อ 2 ปีที่แล้วกรมสรรพากรฮานอยได้มีหนังสือแจ้งทวงหนี้เป็นครั้งที่ 2 ของสนามกีฬาแห่งชาติโดยประกาศระบุนะว่าณวันที่ 31 มีนาคม ปี 2020 สนามแห่งนี้ยังไม่ได้ชำระภาษีจำนวนเกือบ 480 พันล้านดองโดยมีดอกเบี้ยชำระช้าอยู่ที่ 64.5 พันล้านดองโดยเฉพาะอย่างยิ่งจำนวนเงินที่ชำระช้าตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2019 ถึง 29 กุมภาพันธ์ ปี 2020 นั้นมีมากกว่า 4.2 พันล้านดองจำนวนเงินที่ค้างชำระนี้ต้องบังคับใช้สลับหนี้ภาษีคือเกือบ 535 พันล้านดองเลยนะ โดยในปี 2019 กรมสรรพากรฮานอยได้ออกหนังสือแจ้งทวงถามหนี้เป็นครั้งแรกโดยกำหนดให้กรมภาษีต้องชำระยอดภาษีทั้งหมดภายในวันที่ 31 พฤษภาคม ปี 2019 ซึ่งมากกว่า 514.7 พันล้านดอง รวมภาษีแล้ว 495.2 พันล้านดอง จำนวนเงินที่ชำระล่าช้าคือ 19.5 พันล้านดอง ในช่วง 8 เดือน มีดินไม่สามารถจ่ายเงินตามจำนวนข้างต้นได้ และยังคงค้างชำระภาษีเพิ่มเติมหรือประมาณ 29 พันล้านดอง ทำให้ยอดหนี้ภาษีอยู่ที่เกือบ 544 พันล้านดองตามที่ได้กล่าวไว้จนถึงปัจจุบันสามแห่งนี้ไม่สามารถชำระเงินตามตรงตามเวลาจำนวนเงินที่เกิดจากหนี้ภาษีจึงสูงกว่า 848 พันล้านดอง ซึ่งศูนย์กีฬาแห่งชาติในปัจจุบันไม่มีเงินทุนมากพอที่จะจ่ายเขาซึ่งตามข้อสรุปของผู้ตรวจการราชการในการตรวจสอบการปฏิบัติกฎระเบียบทางกฎหมายอย่างครอบคลุมเกี่ยวกับการจัดการและการใช้ที่ดินและทรัพย์สินสาธารณะในคอมเพล็กซ์ตั้งแต่ปี 2552 ถึง 2561 โดยผู้บริหารของสนามกีฬาแห่งชาติมีดินในช่วงเวลานี้มีข้อผิดพลาดกันมากมายทำให้อาจนำไปสู่หนี้ภาษีต่อไปจากกระแสข่าวที่ออกไปนั้นทำเอาแฟนบอลเวียดนามแห่กันเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็น อายเกินกว่าที่คนทั้งประเทศได้พัฒนาฟุตบอลแบบนี้หรือภายใต้การปกครองของชันวังเนียนสนามกีฬาแห่งชาติทำผิดพลาดมากมายเลยนะหรือคอมเมนต์ต่อมาก็ได้บอกว่าไม่รู้จะพูดอะไรไม่กล้าพูดเลยคอมเมนต์ต่อมาก็ได้บอกว่าเจ้าที่ยักยอกหรือเปล่านะไม่รู้เลยว่าเวียดนามนั้นจะมีสนามสวยเหมือนประเทศอื่นได้ยังไง หรือคอมเมนต์ต่อมาก็ได้บอกว่าฉันไม่รู้จะจัดการอย่างไรแต่เมื่อมองไปที่สนามมีดินรู้สึกอับอายเพื่อนต่างชาติเหลือเกินคอมเมนต์ต่อมาที่นี่เหม็นมานานแล้วจัดการมันเร็วนะพวกในครั้งนี้หรือคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้บอกว่าเวียดนามมีหนี้ท่วมหัวเลยนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าเวียดนามจะจบนะฮะ การเสียภาษีในครั้งนี้ยังไงต้องรอลุ้นกันต่อไปในอนาคตและนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 24 มิถุนายน 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ